อันนี้แม่ก็เฮ็ด
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกคนครับ
ผมอ่อนน้อยศรีอีสานครับผม
ครับผมบ่าวโจ้ดีไซน์ครับ
มื้อนี้เรามีข่าวหยังบ่าวโจ้
เฮามีข่าวที่น่ายินดี
ครับผม
ในวงการหมอลำมาเว้าสู่พี่น้องฟังครับผมนั่นก็คือข่าวของคณะ
ระเบียบวาทะศิลป์
ระเบียบวาทะศิลป์เบิดวงเลยแม่นบ่เพิ่นไปรับรางวัลพระราชทานพู้นเดะ
ที่เพิ่น แม่นเพิ่น ครับผมผมก็ได้เห็นข่าวๆมาแหน่อยู่จากทางแฟนเพจระเบียบวาทะศิลป์นะครับผม
ครับผม ครับผม
เพิ่นได้เข้าไปรับรางวัลพระราชทานครั้งที่21นะครับผม
ครับผมทางเพจระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจนะครับผมเพิ่นโพสต์ว่าจั่งซี้ครับ
มันหมอลำสตอรี่
ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพเจ้านายภักดีพลล้ำ คณะผู้บริหาร ศิลปินและสมาชิก วงดนตรี คณะหมอลำระเบียบวาทะศิลป์ทุกคน รู้สึกซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ ที่ทรงกรุณาโปรดเกล้าให้นายจรัลธาดา กรรณสูต องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ มอบรางวัลเทพทองพระราชทาน ครั้งที่ 21 ให้แก่คณะหมอลำระเบียบวาทะศิลป์
อันนี้ก็สร้างสร้างเป็นคนเฮ็ดแหม
นับเป็นขวัญ กำลังใจอันยิ่งใหญ่แก่ข้าพเจ้า ทั้งหลายในการที่จะผลิตผลงานที่มีคุณภาพส่งเสริมและยกระดับสังคมให้ดียิ่งขึ้น อีกทั้งสืบทอดมรดกทางวัฒนธรรมอีสานให้อยู่คู่แผ่นดินไทยสืบไป ควรมิควรแล้วแต่จะทรงกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายภักดีพลล้ำ ในนามคณะผู้บริหาร หมอลำระเบียบวาทะศิลป์ขอเดชะ
ก็ถือว่าเป็นรางวัลพระราชทานครับผม
ครับผม
สำหรับวงหมอลองหมอลำเนาะเพิ่นแบบว่าเป็นสืบสานวัฒนธรรมอีสาน
ครับ
วัฒนธรรมพื้นเมืองก็เลยได้รางวัลพระราชทานนี้มานะครับผม
ครับผม
ซึ่งรางวัลเทพทองนี่บ่แม่นว่าสิให้เฉพาะวงหมอลำนะครับพี่โจ
อืม
ทางนักร้องศิลปินนักแสดงก็ได้รับรางวัลในครั้งนี้คือกันครับผม
ครับผม
ครั้งที่21นี้นะครับผม
ก็แสดงว่าจัดมาหลายครั้งแล้วเนาะมอบรางวัลมาหลายครั้งแล้วนี่ครั้งนี้เป็นครั้งที่21เนาะพี่น้องเนาะก็สิมีวงหมอลำ
แม่นครับผม ครับผมเป็นวงแรกที่ได้เข้าไปรับครับผมเป็นรางวัลพระราชทานก็ถือว่าวงระเบียบวาทะศิลป์นี่เป็นวงหมอลำที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นหมอลำ
อา อีหลีครับ อีหลีครับ
มหาชนแม่นบ่ครับ
อืม เป็นหมอลำที่อยู่คู่ประเทศไทยมาหลายปีแล้ว
ครับ
บางทีฉายาเพิ่นแต่ว่าสิพร้อมเดะ เป็นเหมือนมหาลัยผลิตหมอลำผลิตศิลปินอา
แบบเป็นครูของ
แม่น
หมอลำดังๆหลายคนบ่ว่าสิเป็นทั้งพี่บอยศิริชัย
ครับผม อืม
หรือว่าสิเป็นทั้งพระเอกนกพงศกร
ครับผม
ออดดี้ทวีศักดิ์
อืม
หลายๆคนก็ขึ้นลงจากระเบียบวาทะศิลป์เป็นวงแรกที่เริ่มต้นนะครับผม
แม่นครับผม ก็คือเห็นได้เลยว่า ศิลปินที่โด่งดังนะครับ หลักๆในวงการหมอลำนี่ล้วนแต่ผ่าน
ระเบียบวาทะศิลป์
ระเบียบวาทะศิลป์มาทั้งนั้น แสดงว่า
เป็น พ่อเอะนี่เป็นผู้ปั้นว่าซั่นเถาะเป็นผู้สนับสนุน
ครับผม
เด็กน้อยมีความฝันอยากเป็นหมอลำก็เริ่มต้นที่ระเบียบวาทะศิลป์
ครับผม
ก็ถือว่าโด่งดัง คนก็รู้จักพ่อมีชื่อเสียงแหน่ก็อยากทำวงเจ้าของก็คุยกับพ่อขอออกมาเฮ็ดวงเจ้าของ อันนี้ก็แบบว่าคุยกันโดยดี
ครับ อืม
มาเฮ็ดวงของเจ้าของพ่อก็เป็นผู้ให้ความแนะนำให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีครับผม มีปัญหาหยังก็คุยกับพ่อเอะอยู่ตลอดเวลานะครับผม
ครับผม แล้วพ่อเพิ่นก็บ่ได้ห้ามเนาะครับเนาะ
ครับ
มีแต่จะสนับสนุนเพียงแต่ว่าถ้าเรามีลู่ทางหรือมีโอกาสที่จะออกไปเติบโตนะครับผมสามารถเข้าไปคุยกับพ่อได้
ครับ
พ่อก็จะส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนตลอดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วผลงานของระเบียบวาทะศิลป์นี่ ภายในนี่บ่กี่ปีมานี่ผลงานหลักๆมีมากมายเลยตั้งแต่เพิ่นยกระดับหมอลำนะครับผมเอาหมอลำไปขึ้นเวทีนางงามอย่างมิสแกรนด์
ครับผม อืม
ปีนี้ก็มีขึ้นมิสแกรนด์แล้วปีที่ผ่านมาพ่อเอะนะครับแล้วก็ทีมงานของระเบียบวาทะศิลป์ก็ยกระดับหมอลำอีกก็คือเอาหมอลำไปแสดงคอนเสิร์ตอยู่ในงานคอนเสิร์ตมหกรรมคอนเสิร์ตนะครับผม Big Mountain
โอ้ถือว่า
ครั้ง
งานนี้นะครับผมโด่งดังแรงเป็นแบบว่าวงการหมอลำนี่เป็นกระแสมากคนรู้จักมากขึ้นมากตั้งแต่เพิ่นไปมีบิ๊กเมาน์เทนอยู่เขาใหญ่นี่เนาะครับผม
อืม แม่น อืม อีหลีครับ
ถือว่าคนให้การสนใจให้ความสนใจเป็นอย่างมากแล้วก็ปีหน้าน่าสิบ่พลาดอีกวงระเบียบวาทะศิลป์น่าสิได้ไปอีกครับผม
แม่นครับ เห็นบอกว่าว่าจ้างกันไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ น่าจะเซ็นสัญญากันเรียบร้อยแล้วแหละระหว่างระเบียบวาทะศิลป์กับ Big Mountain นี่ เพราะว่าผู้บริหารหรือว่าผู้จัดงานของ Big Mountain เนี่ยเพิ่นติดใจแหม
ครับ
เพิ่นติดใจเพราะว่าหยังว่าติคนในงาน Big Mountain เนี่ยพี่น้อง50,000 คน ไปกองอยู่หน้าเวทีระเบียบวาทะศิลป์แล้ว30,000
ป๊าดโถ
เออ คิดเบิ่งสิ
คัก คักก่อนแบบว่าเราจัดอ้อมสังกะสีอีกตัวนี้
อีหลีครับผม คิดเบิ่งว่าคน30,000อยู่หน้าเวทีหมอลำนี่สิปานใดพี่น้องครับ
แฮ่งอยู่เทิงลานเขาใหญ่เนาะเปิดตุ้ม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 
อา ครับผม อีหลีครับ
คนก็ถือว่า
แล้วก็ เหมือนที่น้องอ้อนว่านั่นล่ะว่าระเบียบวาทะศิลป์เนี่ย เพิ่นได้ยกระดับหมอลำนี่ไปสู่สากลมากขึ้น เพราะว่าแฟนคลับหมอลำนะครับ แฟนคลับที่เป็นวัยรุ่นแฟนคลับใหม่ๆเนี่ยหันมาให้ความสนใจแม้เราก็มาติดตามหมอลำมากขึ้น เพราะว่างานนี้เลย Big Mountain นี่
ครับผม
เขาได้เบิ่งหมอลำครั้งแรกก็มีบางคนนะ แล้วพอเบิ่งแล้วก็ติดใจไหมครับพี่หมอลำคือมันเป็นอีกหนึ่งศาสตร์และศิลป์ที่เขาเอิ้นว่าที่มีมนต์ขลังพี่น้องครับเพราะฉะนั้นแล้วหมอลำเนี่ย ทุกๆวงเนี่ยที่เพิ่นมีเจตนาที่จะสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของภาคอีสานไว้แบบนี้ แล้วเพิ่นได้รับรางวัลแบบนี้ก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจแทนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเหมือนประมาณว่าสิ่งที่เพิ่นเรียนรู้มาแล้วก็ถ่ายทอดออกมาเหมือนประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วนะครับ
ครับผมคนรุ่นหลังก็ได้เข้ามาเห็นได้เข้ามาสืบสานวัฒนธรรมต่อนะครับผมวงหมอลำก็สิแบบว่าพัฒนาไปเรื่อยๆสู่สากลสำหรับผู้ติดตามใหม่แล้วก็ผู้เป็น
ครับ
FC เก่าอยู่แล้วก็สิให้เพิ่นได้เห็นความยิ่งใหญ่อลังการวงหมอลำพี่โจ
ครับ
ทุกปีทุกฤดูกาลเพิ่นก็สิปรับเปลี่ยนสคริปต์
อืม
เพิ่นก็สิซักซ้อมกันชุดใหญ่ช่วงเพิ่นปิดวงเนาะช่วง
ครับ
กรกฎานี่เพิ่นก็สิพากันปิดวงแล้วก็สิมีการโยกย้ายค่ายแหน่บางคนก็อยากขึ้นวงใหม่บางคนก็อยู่วงเก่าแล้วก็เฮ็ดหน้าที่ใหม่บางคนก็ได้เลื่อนขั้นเป็นพระเอกนางเอกมีบทบาทการแสดงมาให้เราได้เบิ่งมากขึ้นนะครับผม
ครับ อื ม ครับผม
ก็ถือว่าวงหมอลำนี่พัฒนาอยู่ตลอดเพื่อสิสืบสานวัฒนธรรมอีสานให้คนรุ่นใหม่ที่เพิ่งรู้จักหมอลำได้เข้ามาเบิ่ง
เว้าถึงเรื่องโชว์
ครับ
เรื่องโชว์แต่ละปีนี่ระเบียบวาทะศิลป์นี่บ่เคยน้อยหน้าผู้ใดเด้อครับ บ่ว่าสิเป็นฉาก ไฟ เครื่องเสียง
จัดเต็ม
แล้วก็แดนเซอร์เพิ่นศิลปินของเพิ่นเนี่ย ศิลปินในระเบียบวาทะศิลป์นี่หลายคักจนได้รับฉายาว่าหมอลำดาราก็มีหมอลำมหาชนก็มีฉายาเยอะมาก แล้วลายเต้นของระเบียบวาทะศิลป์นี่คือเพิ่นผ่านการฝึกฝนผ่านการคิดของคุณครูมาทั้งหลายแล้วก็เฮ็ดให้เพิ่นมาแสดงโชว์ให้เราเบิ่งด้วยความแบบว่าเอิ้นว่าอลังการยิ่งใหญ่สมกับเป็นหมอลำที่เพิ่นอยู่คู่ประเทศไทยมาหลายสิบปีครับพี่น้อง เฮาก็มาให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะหมอลำทุกๆวงบ่ว่าหมอลำวงใดจะได้รางวัลหรือว่ายังบ่ได้รางวัลก็สร้างเนาะพี่น้องเนาะก็คือมีคุณภาพทุกๆวงแล้วก็มีเอกลักษณ์เป็นของเจ้าของทุกวงครับผม
ครับผม บ่ได้รางวัล แม่นครับวงหมอลำนี่เขาสิมีเอกลักษณ์ของแต่ละวงเนาะ
ครับ
แล้วแต่ว่าวงใดเขาสินำเสนอแบบใดออกมาเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับผมก็อยากให้ทุกคนที่เพิ่งสนใจหมอลำหรือว่าติดตามหมอลำนะครับผมก็ฝากไปติดตามหมอลำ
อืม ครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมเฮาสองคนเนาะผมบ่าวโจ้ดีไซน์ครับ
ผมอ่อนน้อยศรีอีสานครับผม
เฮาสองคนก็จะขอลาไปแค่นี้ครับผมมื้อหน้ามีอิหยังเกี่ยวกับวงการหมอลำผมสิมาอัปเดตให้พี่น้องฟังใหม่ครับอย่าลืมฝากติดตามเพจของ
อ่อนน้อยศรีอีสานครับผม
ครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสัดีครับ
ขอบคุณคร บ